คุณผู้ชมคะเจ้าโรคนี้นะคะที่เราพูดถึงนั่นก็คือโรคเขาเรียกว่ากรดไหลย้อนโอ้
โอ้ โหน้องสาวผมรู้จักเพลงนี้น่ารัก
บอกเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นโรคที่อันตรายกว่าที่คุณคิดนะคะเป็นแล้วเนี่ยโอ้โห น่ากลัวจริงๆค่ะพี่แอนดี้
คือต้องบอกงี้ครับว่าคุณหมอเคยบอกกับผมนะครับใครที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยฮะโรคนี้คือโรคแห่ง
อืม ค่ะ
ดาราคนในบันเทิงจะเป็นซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าตัวเองกำลังจะเป็นดาราหรือเป็นอยู่แล้วแล้วก็ฟังทางนี้เลยครับเพราะวันนี้เรามีแพทย์ทางเลือกแผนจีนจากชีวจิตโฮมนะครับคุณหมอภานุพงศ์พูนเพชรพันธ์หรือหมอแฟงนั่นเองครับ
อ่า ค่ะ อืม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะที่พี่แอนดี้เขาบอกว่าเป็นโรคดาราเนี่ยเพราะอะไรคะคุณหมอช่วยขยายความหน่อยสิคะ
อืม อืม
ครับเพราะว่าดาราเนี่ยส่วนใหญ่การทำงานของเขาเนี่ยก็จะไม่เหมือนคนที่ใช้ชีวิตปกติ
อือหือ
จริง
ตามทั่วไปใช่ไหมครับ
อืม อือหืออือหือ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนหรือว่าการรับประทานอาหารก็จะแตกต่างจากบุคคลทั่วไป
อือหือ
ดาราบางคนก็จะทานอาหารไม่ตรงเวลา
อ่
อืม
บางคนทานก่อนนอน
า
ทุก
แล้ว
อืม
มีทำงานที่หนัก
ค่ะ ค่ะ
อาการเพลียหรือว่าอาการต่างๆก็จะส่งผลทำให้เขาต้องรีบรับประทานอาหารแล้วก็นอนโดยทันทีเนี่ยมักจะเกิด
ครับ
อืม
โรคพวกนี้นะครับ
แล้ว
อ๋อ
คือพอจะอธิบายได้ไหมว่าการทำงานของ ในร่างกายของเรากระเพาะหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
อืม
ทำไมถึงทำให้เกิดถึงโรคไหลย้อนได้
หนึ่งนะครับก็คือเรื่องการนอน
อือหือ
อ่ะฮะ
นะครับคนที่นอนดึก
ค่ะ
มักจะชอบเกิดโรคพวกนี้เพราะว่าเมื่อคนที่นอนดึกเนี่ยมีการวิจัยมาแล้วว่าก็จะทำให้เกิดอาการหิวได้
อ๋
อืม
ก็จะชอบหาของจุกจิกทาน
อ ก่อนนอน
ครับ
ใช่
อืม
รวมถึงพวกที่มี การทานพวกสุรา
โอ
อ๋อแอลกอฮอ้ล์
ครับ
ทุกประเภทไหมฮะ
อะค่ะ
ใช่ทุกประเภท
เพราะบางคนบอกว่าอะไรรู้ไหมที่ผมทราบมาจากเพื่อนๆ
ค่ะอืม
คนไหนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
สุราหรือว่าเบียร์
ค่ะ
นะฮะใช่ไหมเหล้าสุราถูกไหมฮะ
ค่ะถูก
และ
ใช่ใช่
ค่ะ
เบียร์แต่ผมบอกว่าถ้ากินไวน์ไม่เป็น
ครับเบียร์
อันนี้แก้ไขไงดีฮะคำตอบนี้ไวน์เป็นไหมฮะ
อ๋อ
ไวน์ถ้ารับประทานหนักหรือช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็มี
เป็นเหมือนกัน
ก็เป็น
ส่วนเป็นเหมือน
อ่
ได้
กันใช่
าโอเค
นะคะอยู่ที่ปริมาณแล้วก็ความเหมาะสมแล้วก็ช่วงเวลา
ครับ ความเหมาะสมด้วยแล้วก็ช่วงเวลา
ครับ
อ่า
คือว่าง่ายๆเนี่ยไม่ควรรับประทานอาหารก่อนนอน4 ชั่วโมง
อืม
4 ชั่วโมง
อืม
ให้เวลาย่อยไง
ให้เวลาย่อยหน่อย
ค่ะ
เออ
นะครับ
แต่ถ้าเป็นหวานเนี่ยหวานจะนึกภาพว่าอ๋อทานแล้วนอนมันคงเป็นลักษณะเหมือนกระเพาะเราเทแล้วมันไหลย้อนออกมาอันนี้เข้าใจถูกป่ะคะหรือว่าที่จริงแล้วการทำงานมันเป็นยังไงคะ
เออบอก เออมันเป็นยังไงครับ
การทำงานของกระเพาะอาหารนะครับ
ใช่ค่ะ
การที่เรารับประทานอาหารในช่วงก่อนนอนเนี่ย
อือหือ
อืม
เป็นระยะเวลาที่นานมากกว่า4ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้กระเพาะอาหารเนี่ยย่อยอาหารได้ดีกว่าได้ดีขึ้น
อืม อ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาหารก็จะถูกขับส่งไปยังพวกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ในการย่อยในลำดับต่อไป
อืม อือหืออือหือ มันก็จะไม่ค้างอยู่ในกระเพาะ
ใช่
อ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ื
ค่ะแต่ถ้ามันค้างอยู่เนี่ยเกี่ยวหรือเปล่าว่าพอเรานอนปุ๊บมันจะเทเทร่างกายเหมือนร่างกายเราตรงๆมันก็จะสามารถย่อยได้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ครับ
ลงไปอวัยวะต่างๆแนวดิ่งใช่ไหมคะแต่
อ่าฮะ
ครับ
พอเรานอนปุ๊บมันจะเท
มันจะไหลกลับมาไหม
แล้วมันจะไหลกลับมาไหมมันมีผลเกี่ยวกับหลอดลมอะไรงี้ไหมคะ
เออ
คือปัจจัยอย่างที่ได้อธิบายไปนะครับต้องเข้าใจก่อนว่า
ค่ะ
ปัจจัยหลักที่ทำให้กรดเนี่ยมันไหลย้อนขึ้นมาได้ก็คือเกิดจากหูรูด
อืม ค่ะ
อืม
หูรูดอาค่ะ
นะครับ การที่จะทำให้หูรูดพวกนี้อ่อนแรงเนี่ยมันก็จะมาจากพวกคนที่มีภาวะหรือพฤติกรรมที่เสี่ยง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เกริ่นไปไม่ว่าจะเป็นพวกที่ทานสุราเยอะทาน
โอเค
อืม
แอลกอฮอล์เยอะนะครับ
อือฮึ
อือฮึ
รวมถึงพวกที่มีการสูบบุหรี่จัด
โอ
อืมเอ๊ะบุห้รี่นี่เขาไปมีส่วนร่วมตรงนี้ยังไง
การที่เราสูด ดมควันของบุหรี่ส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
โอเค
ครับการที่ ลมของควันบุหรี่เนี่ยมันไหลเข้าไปในบริเวณทรวงอกบางจังหวะเนี่ยมันจะทำให้หูรูดตัวเนี้ยมัน
ครับ
อืม
คลายตัวหรืออ่อนตัวลง
อ๋อ
ก็จะส่งผลทำให้เวลาเรานอนในระดับกระเพาะอาหารถึงหลอดอาหารเนี่ยมันจะอยู่ในแนวระดับใช่ไหมครับเมื่อหูรูดตัวนี้มันอ่อนตัวลงปั๊บ
ค่ะ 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 ค่ะ
การเกิดกรดไหลย้อนก็จะเป็นไปได้สูง
อืม
ปกติเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยหูรูดมันก็จะทำงานปกติแต่พอเรา
ครับ
อืม
สูบบุหรี่เข้าไปเนี่ยควันเนี่ยมันเข้าไปตัวหูรูดเนี่ยถ้าเราพูดถึงนะพูดถึงวิธีการทำงานมันนะ
อืมอืม อืมอืม ค่ะ
มันก็จะคิดว่ามันเป็นอาหารไง ถูกไหมฮะประมาณ feel อย่างนั้นป่ะฮะ
ประมาณ
มันก็เลยแบบเปิดขึ้นเปิดลงแต่มันไม่รู้หรอกว่ามันหนักแค่ไหน
มีส่วนครับเพราะว่าเจ้าการสูบบุหรี่เนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะ
อืม
การที่จะทำให้หูรูดเนี่ยอ่อนแรงได้
อ
อ๋อก็
นะครับ
ื
คือเขาไปทำลายระบบข้างใน
ม
ใช
นั่นเองใช่ไหมคะ
่
หวานอยากรู้อีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกว่ากรดไหลย้อนบางคนเป็นมากบางคนเป็นน้อย
ครับ
ที่จริงระดับความน่ากลัวของมันเนี่ยถ้าไล่จากเริ่มเลยเนี่ยไปจนถึงอันตรายร้ายแรงที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนได้มีอะไรบ้างคะ
อืมอืมอืม
ในตอนแรกใช่ไหมครับอาการกรดไหลย้อนโดยทั่วไปก็จะมีอาการแสบบริเวณทรวงอกหรือหลอดอาหารหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับการรักษาเป็นเวลาปล่อยให้เป็นเวลาที่เนิ่นนานเนี่ย
อือฮึ
อืม
สักเท่าไหร่คะกี่เดือน
เออเท่าไหร่กี่เดือน
ตามอาการของแต่
เป็นปีไหม
ส่วนใหญ่ คนที่เป็นเนี่ยมันจะกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ
อือฮึค่ะ
อือฮึ
หนึ่งก็จะคือเรื่องนอน
ค่ะ
เมื่อเกิดอาการเราก็จะนอนพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ก็จะ
อ
ใช่
รบกวนต่อการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานในวันต่อไปถ้าเราไม่รีบแก้ไขหรือรักษาเนี่ยอาจส่งผลถึงการเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้
า มะเร็งหลอดอาหารจริง
มะเร็งเลยเหรอ
นะครับ
หรือเปล่าคะโอ้น่ากลัวจังเลย
ครับ ทำไมอะครับ
เพราะว่าถ้าเราไม่รักษาโดยเริ่มเนี่ยนะครับ มันกรดตัวนี้มันก็จะไปขึ้นไปตีถึงบริเวณหลอดเสียงหรือหลอดลมรวม
ไปกัด
ค่ะ
ถึงกระทั่งหลอดอาหารทำให้เกิดการก่อตัวในการเป็นมะเร็งหรือเซลล์ที่ผิดปกตินั่นเอง
วายย
อ๋อ
นะครับ
า
ตายแล้วไม่งั้นต้องโอ้โฮถ้าใครเป็นถ้ารู้สึกแสบทรวงอกอะไรงี้ต้องรีบมาพบแพทย์เพื่อรักษาเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ครับควรจะรีบมาปรึกษาและคุยกันและรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ใช้อยู่
ครับ
อือฮึ
นะครับใช้ชีวิตอยู่
แล้วมีเคยมีไหมบางครั้งแบบว่าเราทานอาหารไปเยอะๆ
ค่ะ
แล้วเสร็จอยู่ดี เบลอขึ้นมา
อืม
เปรี้ยว
อา
แล้วแสบแต่ไม่ได้แสบขนาดนั้น
อืม อ่าอ่าอ่า
นึกภาพไหมฮะ
ค่ะนึกออกนึกออกค่ะ
อ่า แล้วเราก็ดื่มน้ำเข้าไปให้มันแบบ
หรือแบบ หรือแบบใช่
ให้มันหายเปรี้ยวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อีกอย่างหนึ่งอะนะครับพวกที่ชอบทานน้ำอัดลมก็มีส่วน
ค่ะ ทำอะไรนะคะ
น้ำอัดลมโซดา
ทานน้ำอัดลมครับใช่
อ๋อเพราะอะไร
แ
อืม
คะ
ก๊ส แก๊สรวมถึงความดันในกระเพาะอาหารเนี่ยก็
แก๊ส
ค่ะ
สามารถทำให้ตี
ตีขึ้นมาได้แน่น
พวกตีขึ้นมาได้ใช่
มีส่วนทำให้คนหายใจไม่ออกด้วยไหมคะที่เขาบอกว่านอนแล้วแน่นอึดอัดหายใจไม่ออก
ใช่ไม่ควรเกี่ยวด้วยครับเพราะว่า
เกี่ยวด้วย อืม
อืม
เราทานพวกแก๊สพวกเนี้ยไปเยอะแล้วเรานอนเนี่ยมันก็ต้องส่งผลต่อการระบบการย่อยระบบ
ครับ
อือฮึ
การหายใจรวมถึง กระบังลมของเราที่มันยกตัวหรือ
ค่ะ
ลดตัวที่มันผิดปกติอะครับ
อ๋อเป็นลักษณะนั้นแล้วอย่างคุณหมอคุณหมอเป็นแพทย์แผนจีน
อืม
ครับ
ใช่ไหมคะมันสามารถช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างด้วยการฝังเข็มเหรอคะหรือว่า
อาครับเกี่ยวกับเรื่องผมต้องอธิบายก่อนเกี่ยวกับเรื่องแพทย์แผนจีนนะครับ
ค่ะ
ดีครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
คนเราเนี่ยจะมีพลัง ลมปราณซึ่งเรียกว่าชี่
ที่
ชี่
นะครับ
ค่ะ
ชี่ที่เกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารเนี่ยจะส่งผลถึงการทำงานของกระเพาะอาหารเนี่ยในการย่อยอาหาร
อือฮึ
และผลักดันเศษอาหารเนี่ยลงไปยัง
อืม
ลำไส้เล็กรวมถึงลำไส้ใหญ่ในการย่อยในขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
ครับผม
อือฮะ
เมื่อ กระเพาะอาหารเนี่ยทำงานได้ไม่สมบูรณ์พลังชี่เนี่ยก็จะสามารถไม่สามารถทำให้การย่อยเนี่ย เป็นปกติได้เ
อื
อ๋
พราะฉะนั้นเศษอาหาร
ม
อ
ก็จะเริ่มหมักหมม
อืม
ทำให้ท้องอืด
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเกิดความดัน
อืม
ความดันเนี่ยก็จะส่งผลทำให้หูรูดของเราเนี่ยทำงานผิดปกติหรืออ่อนแรงด้วย
อืม
อ
อื
ทำให้
ื
ม
ม
กรดไหลย้อนขึ้นยังหลอดอาหารได้ ใน
อ๋อ
อืม
ทัศนคติของแพทย์แผนจีนนะครับ
ของแพทย์แผนจีนอ๋อเป็นลักษณะนั้น
ใช่ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการแก้ไขหรือรักษาด้วยวิธีอะไรคะ
ครับ มีหลายวิธีครับ 1จะใช้ยาสมุนไพรจีนด้วย
ค่ะ อ่าฮะยาสมุนไพรจีนจำพวกอะไรคะ
นะครับ จำพวก จะเป็นในการช่วยเกี่ยวกับเรื่องการผ่อนคลายของลมปราณตับ
อือหือ
และก็ช่วยบำรุงเกี่ยวกับการทำงานของกระเพาะอาหารเป็นหลักนะครับ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นการฝังเข็ม
อืม
การฝังเข็มเนี่ยก็จะมีจุดต่างๆที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับ
อืม
การทำงานของกระเพาะอาหาร
ค่ะ
ยกตัวอย่างจุดหลักๆเช่นจงหวานจงหวานเนี่ยจะอยู่บริเวณระหว่างลิ้นจงหวานครับ
จงอะไรนะคะ จงหวานคืออะไรอะคะ
จุดฝังเข็มนะครับ
จุดฝังเข็มอ๋อเป็นชื่อจุด
ซึ่งจะอยู่บริเวณเหนือสะดือขึ้นมานะครับ
อ๋อ
ลิ้นปี่
ลิ้นปี่ใช่ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ฝังเข้าไปนะครับก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของกระเพาะอาหาร
อืม
ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ครับ
รวมถึงจุดอื่นๆที่จะช่วย
อืม
ปรับสมดุลในร่างกาย
อืม
ทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้น
อื
ใช่ครับ
อืม
ม
แต่อันหนึ่งก็จะ รักษาร่วมกับ การใช้ยา ถ้าในลักษณะของคนที่มีอาการเยอะๆ นะครับใช่
Worst case มากๆเลยอืม
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นเยอะเนี่ยเราก็จะมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันก่อน
ค่ะ
มากกว่าใช่ครับ
อ๋อให้เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ วิธีการทาน ลดน้ำหนักแล้วก็เลี่ยงอาหารจำพวกอาหารทอดอาหารมันต่างๆนี่ก็มี
ครับ
อะฮะ
อ่าฮะ
ผลนะครับ
ค่ะ
รวมถึงอาหารรสจัดด้วย
อืม
แต่ก็ยังนึกภาพไม่ออกว่า อาหารทอดอาหารมันเนี่ย มันไปกระตุ้น ในการเป็นกรดไหลย้อนยังไง
การ หลั่งน้ำย่อยออกมา
คือมันย่อยยากว่างั้นเถอะ
ย่อยยากด้วยใช่ครับ
เพราะด้วยความเป็นน้ำมันที่มันอยู่ในเป็นคราบอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะ
อ๋อ
ครับ
ไม่นึกภาพไม่ออกเลย
อ๋อคือหมายความว่าด้วยความที่เรากินของที่มีไขมันสูง
ครับ
กระเพาะเราก็ต้องผลิตน้ำย่อยออกมาเยอะเพื่อที่จะทำการย่อย
ใช่ การ
อืม
แล้ว
ทำงานก็จะหนักขึ้น
การทำงานจะหนักขึ้นแล้วมันจะล้นขึ้นมาเหรอคะเกี่ยวหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ครับ มันทำให้เมื่อเหมือนร่างกายของเราอะครับเหมือนเสียสมดุลภาวะที่เกิดอาการทำงานหนักมากเกินไป
อื
หรือทำงานน้อยเกินไปเนี่ยที่เรียกว่าการเสียสมดุล
ม ค่ะ อ
อืม
อวัยวะใดที่ทำงานที่หนักมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเกิดความเสื่อม
า ค่ะ อา
ย่อมส่งผลถึงหูรูดที่คอย ปิดกั้นระหว่าง
ครับ
กระเพาะอาหารกับหลอดอาหาร
ค่ะ
อื
ด้วยนะครับ
ม
อ๋อแล้วอย่างนี้เรามีวิธีที่ อันนี้ไม่รู้ว่าจะคุณหมอฟังแล้วมัน make sense หรือเปล่านะเราสามารถบริหารหูรูดให้มันทำงานปกติได้หรือเปล่าคะ
ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องแก้พฤติกรรมก่อนนะครับ
พฤติกรรมการกิน
อ๋อ
ใช่ต้องแก้
ค่ะ
การพักผ่อน
พฤติกรรมการกินก่อน
ค่ะ
ก็อย่างที่ว่านะครับก็เมื่อเรารู้แล้วเหตุผลว่ามันมาจากที่ใดเราก็เริ่มแก้โดยการ
อือฮึ อืม
ออกกำลัง
อืม
นะครับหลีกเลี่ยงอาหารทอดอาหารมันอาหารรสจัด
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะครับ ก็รับประทานอาหารก่อนนอน ในช่วงเวลาที่สมควร
ครับ
อะฮะ
ไม่ใช่มากินแล้วก็นอนเลย
ค่ะ
อือฮึ
ไม่ส่งผลดีนะครับ
ไม่ดี ค่ะ
หลีกเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์น้ำอัดลมนะครับต่างๆรวมถึงเน้นสำคัญคือเรื่องสูบบุหรี่เนี่ยนะครับต้อง
อืม ค่ะ สูบบุหรี่สำคัญ
ครับต้องเลี่ยง
จากคนไข้ที่ไปเจอคุณหมออย่างเงี้ยค่ะมี สาเหตุอะไรที่หลากหลายบ้างส่วน
ส่วนใหญ่จะเป็นการทานอาหารอย่างที่คุณแอนดี้บอกว่าเป็นโรคยอดฮิตของดารา
ถูกต้อง
นะครับ
อ๋อ
อืม
พฤติกรรมพวกนี้จะมีเสี่ยงสูงนะครับ
อืมแต่ถึงขั้นมะเร็งมีเจอไหมคะ
ใช่ใช่
มะเร็งนี่คือเป็นส่วนไหนบ้างนะฮะ
มี
พวกหลอดอาหารนะครับใช่
หลอดอาหารและกระเพาะเป็นด้วยไหม
กระเพาะส่วนใหญ่ยังไม่เสี่ยงเท่าหลอดอาหารครับใช่
หลอดอาหาร ซึ่งถ้าเป็นหลอดอาหารแล้วทุกอย่างก็จะตามมา
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันเป็นของการเขาเรียกว่า
อืม จุดผ่านเนาะของทุกอย่าง
จุด ถูกต้อง
ใช่
อาค่ะ
แล้วอย่างหูรูดเนี่ยถ้าสมมุติมันอยู่ในเคสที่แบบ worst scenario มากๆที่แบบ ฝังเข็มก็ไม่ได้ยาจีนก็ไม่ได้ยาเคมีอะไรต่างๆก็ไม่ได้เนี่ย ต้องทำไงกับมันครับ
อาการหนักเบาเนี่ยถ้าเป็นคนที่หนักจริงๆอะนะครับ เราจะต้องปรับเริ่มปรับทุกอย่างเลยตั้งแต่ชีวิต
อ่าฮะ
การใช้ชีวิตถูกไหมครับการรับประทานอาหารนะครับความเครียดก็มีส่วน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
ครับความเครียดเนี่ยทำให้หลั่งน้ำย่อยออกมามากกว่าคนปกติ
อือฮึ
เมื่อเรา เกิดโรคเนี้ยเราก็ต้องดูด้วยแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนอาจจะบวกหรือเพิ่มมาจากความเครียด
อืม
คือโรคเนี้ยต้องเข้าใจว่ามันมาจากหลายปัจจัยที่มาเสริมกันต่างๆ
อืม อืม
ครับ
นานา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการแก้ของแต่ละบุคคลเนี่ย มันก็จะแตกต่างกัน นะครับ
แต่ที่ผมได้ยินมาว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งก็เคยบอกกับผมมาเหมือนกันก็เคยปรึกษาแกว่าถ้าสมมติมันแย่ขนาดที่ว่าน้ำกรดเข้าไปกัดนั่นนี่เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
หูรูดไม่ทำงานแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับการผ่าตัดแล้ว
ครับถ้าตัวนี้ต้องส่ง ต้องให้ปรึกษา
วิธีการเขายังไงพอจะทราบหรือไม่ทราบ
อันนี้ต้องถาม
ต้องเป็นส่วน part ของ
ต้องไปส่วนอีก part
ใช่ต้องส่วน
แพทย์
หนึ่งไปเลย
แผน
อีกพาร์ทหนึ่ง
โอเค
ปัจจุบันถูก
ใช่ครับ
นะครับผม
ต้องไหมคะ
ครับ
โอเค
แล้วอือฮึแล้วอย่างนี้ก็คือ อะก็มีอย่านอนดึกอย่ากินอาหารก่อนนอนไม่
ครับ ครับ
อืม
กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ครับ
อ่า
ถูกต้องไหมคะ
หลีกเลี่ยง
อย่าเครียด
อย่าเครียด
และเครียดด้วย
อืม
แล้ว
นะครับ
อย่างของแผนจีนก็จะมียาจีนที่จริงมันมียาตัวไหนที่สามารถช่วยบำรุงตัวนี้ด้วยไหมคะเป็นพิเศษอะฮะ
ครับ ถ้าเป็นยา ที่ใช้กันทั่วไปที่ตรงประเด็นเลยนะครับก็จะเป็นยาลดกรดอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ
อ๋อ
ยาช่วยย่อย
ซึ่งมาจากสมุนไพรเหรอคะ
นะครับ ใช่ ยาพวกนี้มีทั้งใช้สมุนไพรก็มีครับพวกขมิ้นชันเนี่ยใช้ได้ดี
ค่ะ อ๋อ
นะครับพวกขมิ้นชัน
ขมิ้นชันค่ะ
จะช่วยระบบการย่อยอาหาร
ครับ
ได้โอเคนะครับ
อ๋อ
ส่วนในแนวทางชีวจิตของเราเนี่ยก็จะมีการดีท็อกซ์
อืม
การดีท็อกซ์เนี่ยจะเป็นการ
อืม
ช่วยดึง toxin ออกมา
อืม
ซึ่งการดีท็อกซ์ของเราตามแนวทางชีวจิตของอาจารย์สาธิตนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการใช้น้ำกาแฟสวนทางทวาร
ครับ
นะครับ
อ๋อ
จะเข้าใจกันว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นการดูดซึมในส่วนสุดท้ายที่จะก่อนมาเป็นอุจจาระใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
toxin ต่างๆเนี่ยก็จะค้างกันอยู่
สะสมอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
สะสมอยู่ตัวปลายลำไส้ใหญ่นะครับ
อืม
อ๋อ
การดีท็อกของเราเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นแล้วก็ดึง toxin ต่างๆเนี่ยออกมาโดยการขับถ่าย
อ๋อ ค่ะ
เป็นการสวนกาแฟทางทวารแล้วก็ขับถ่ายออก
เข้าใจได้
แล้วการดีท็อกซ์แบบนี้ควรจะทำบ่อยแค่ไหนคะ
มา ตามสูตรของชีวจิตเราอะครับก็จะทำติดต่อกัน14วัน นะครับ
ทำทุกวัน14วันติดต่อกันเลยแล้วก็หยุดพักไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ หยุดพักไปใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจและอยากจะลองมาเจอคุณหมอปรึกษาหรือทำการดีท็อกซ์อะไรก็ตามนี่ก็คือต้องไปที่ชีวจิตโฮมเหรอคะ
ครับ ใช่ครับมาที่ชีวจิตโฮมเราได้ครับก็จะมีอาจารย์คอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับ
อ๋อ ก็มีบริการด้านนี้ด้วยในการดีท็อกซ์ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ใช่ ครับ
นั้นถามอีกนิดนึงฮะ
อ๋อ
ผมเผอิญว่าเคยไป ไป
ดีท็อกซ์เหรอคะ
ดีท็อกซ์มาเคยไปดีท็อกซ์ที่โรงพยาบาลเลย
อ่าฮะ
อ๋อครับ
แต่เป็นการดีท็อกซ์และก็มีการส่องกล้อง คือเป็นการเช็คลำไส้เข้าไปคือ
อื ม ครับ
ประจำปีอะไรของผมมา
อืม
คราวนี้เนี่ยวิธีการของที่โรงพยาบาลนี่คือเขาจะให้ดื่มคล้ายๆเป็นน้ำบวกกับผสมเกลืออะไรต่างๆแล้วมันจะถ่ายไปทั้งหมด
อ๋อก่อนที่จะส่องกล้องของคุณแอนดี้ใช่ไหมครับ
ส่องกล้อง อันนั้นคือเขาเรียกว่าดีท็อกซ์ใช่ไหม
อืม
อันนั้นมันไม่ถือว่าเป็นการ detox ครับมันเป็นการล้างลำไส้เพื่อที่จะไม่มีสารตกค้างก่อนที่เราจะส่องกล้องมากกว่า
ส่องกล้องอ๋อ
อื
ใช่ครับ
ม
โอเค ก็แปลว่ามันคือมันเหมือนกับล้างแต่ล้างไม่ได้หมดทั้งหมดหรือ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ครับตัวนั้นอาจจะเป็นการล้างในลำไส้ส่วนต้นเช่นลำไส้เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเป็นการล้าง
ไง อือฮึ
อืม
เศษอาหาร ในการส่องบริเวณกระเพาะอาหารอะไรอย่างงี้มากกืว่าครับ
อ ม
อา
โอเคครับผม
นะคะก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยหวานเองส่วนตัวยังไม่เคยดีท็อกซ์
ดีเลยครับ
ครับ
นะคะแต่ว่าก็รู้สึกเหมือนกันคือฟังคุณหมอพูดแล้วคิดภาพตามว่าเออเนอะลำไส้มันก็เป็นส่วนสุดท้ายที่กว่าเราจะ ถ่ายขับถ่ายออกไปนะคะก็น่าจะเป็น
ใช่ครับลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่
ส่วนใช่ลำไส้ใหญ่เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นส่วนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยพี่แอนดี้เนาะ
ครับ
ถูกก็ส่วนใหญ่แล้วที่เคยทราบมาก็คือ
อืม ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่กันเยอะ
อืม
ครับเพราะการทานอาหารที่ย่อยยาก
อืม
ที่ย่อยยากแล้วไปสะสมและค้างคาอยู่ตรงนั้น
เป็นหลักเนี่ยครับ ไปสะสม
โอ้น่ากลัว
แล้วลำไส้ใหญ่ก็ทำงานอยู่เรื่อยๆคือดูด
ถูก
กลับมาเรื่อยๆแล้ว
การดีท็อกนี่ช่วยไหมคะ
ช่วยในการผลักดันตัว
พวก
toxin ที่มัน
มูลต่างๆเนี่ย
สะสมอยู่ให้มันถ่ายออกนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อืม
งั้นสุดท้ายให้คุณหมอฝากดีกว่าเนาะค่ะ
ดีครับ
ครับ
ถึงการดูแลตัวเองนะคะให้ห่างไกลจากเจ้าโรคกรดไหลย้อนค่ะ
แล้ว
ครับ
ว่ายังไง
ก็บวกกับแผนจีนด้วยแพทย์แผนจีน
แพทย์แผนจีน
ครับ
ด้วย
ค่ะ
ครับทางโรคเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนนะครับก็จะฝาก เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินการนอนนะครับรวมถึงความเครียดก็ควร ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้ในการใช้ชีวิตให้เหมาะสม
ครับ
อืม
นะครับ ทางคลินิกเราก็จะมีการ แนะนำถึงการประพฤติปฏิบัติตัวรวมถึงการ ทำ detox ที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการขับของเสียต่างๆออกมานะครับ
ครับ
อืม
รวมถึงการฝังเข็มเพื่อปรับในเรื่องความสมดุลแล้วก็การทำงานของกระเพาะอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนได้
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
แหมวันนี้ฟังจากคุณหมอแล้วยิ่งคุณหมอดูแบบว่า
ค่ะ คุณหมอดูเปล่งปลั่งดูแบบ
จริงๆไม่ได้ไปฉีดยาให้แบบว่าให้มันดู
นิ่งสนิทสงบมากเลย
โอ้โฮไม่มีครับ
เปล่งนะไม่มีนะ
อ่ะ ใช่ผ่องใสดูแลตัวเองไงคะด้วยแนวทางแบบชีวจิต
ครับ
ครับ
ดีมากเลยครับ
นะคะก็ไปเจอคุณหมอแฟงได้นะคะที่ชีวจิตโฮม
ครับ
นะคะก็เดี๋ยวคงน่าจะขึ้นที่ติดต่อไว้ให้ว่าติดต่อยังไงแล้วกันนะคะยังไงต้องขอขอบคุณคุณหมอแฟงมากๆนะคะแพทย์แผนจีนภานุพงศ์ภูลเพชรพันธ์นะคะแพทย์ทางเลือกแผนจีนจากชีวจิตโฮมขอบคุณมากเลยค่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ อ่า
ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดีกว่านะครับกับโยคะครับเพื่อที่จะช่วยไปกระตุ้นกระเพาะของเราเนี่ยให้ย่อยกันอีกครับไปครับสักครู่เดียว
อืม ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงขยับกันเถอะนะคะ โยคะบายครูการค่ะ เป็นการขยับร่างกายนะคะที่ช้า นิ่ง แต่ทรงพลังค่ะ แล้ววันนี้ค่ะครูการมีท่าชื่อว่าสุนัขก้มนะคะมาฝากกัน ใครที่อยากหน้าเด็กนะคะ ต้องท่านี้เลยค่ะ